เงินลี่คือเงินลี่เงินผมคือเงินลี่ฮะมันไม่ต้องคิดอะไรมากครับเพราะว่าท้ายสุดแล้วก็คือทุกอย่างทุกวันนี้ทั้งคู่นะครับไม่ใช่แค่ผมก็ทำเพื่อสร้างอนาคตแต่ส่วนตัวผมเป็นคนไม่ค่อยใช้อยู่แล้วเอาจริงๆนะลี่ทุกวันนี้นะยังบอกว่าเธอเธอจะซื้ออะไรให้ตัวเองเธอก็ซื้อบ้างเถอะ
อา อืม อา
จะพูดกับลี่เสมอว่าเธอน้ำพักน้ำแรงเธอเธอมีสิทธิ์ในการตัดสินใจในการใช้มันในแบบไหนก็ได้ที่เธออยากใช้เธออยากจะช็อปเธออยากจะซื้อเธออยากจะทำอะไรนั่นคือเราภูมิใจและเรา support เลย
อ่ะพี่ชินขาปีนี้แล้วค่ะมันจะต้องได้เห็นงานวิวาห์ของเราแล้ว
จ้า ก็จริงๆคือก็คุยกันอยู่ครับว่าว่าจะปลายปีหรือว่าปีหน้าเพราะว่า
อืม อ๋อเหรอ
คือต้องบอกว่ายุ่งมากทั้งคู่เพราะว่าตัวลี่เองเนี่ยลี่ก็กำลังจะเปิดธุรกิจใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเองด้วยเหมือนกัน
อืม ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วคือเราอยากเหมือนไปเที่ยวกันก่อนด้วย
อือฮึ
จริงๆก็คือ plan กันว่าแบบเออก็อยากไปเที่ยวเนาะอยากเก็บตังค์เที่ยวกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เพราะว่าท้ายสุดแล้วตอนนี้ก็คือถ้าทางการก็คือเราก็จดทะเบียนแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆก็คือเป็นสามีภรรยากันไปแล้วแหละครับแต่แค่ตัวงานเองเพราะจริงๆหลายๆคนก็แบบว่าถามเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็น่าจะถ้าไม่มีอะไรแบบน่าจะปีหน้าครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่ที่คุยกันล่าสุดนะฮะแต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงอีกนะอย่างนี้ก่อนคือยังไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยดูจาก
อะฮะ ค่ะ ค่ะ อะฮะ
plan ดูจากทุกอย่างแล้วที่คุยกันล่าสุดก็น่าจะปีถัดไปใช่ครับเพราะว่าปีนี้ค่อนข้างยุ่งกันทั้งคู่เลย
มัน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 ไปเริ่มเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่อะ
จริงๆมันไม่ได้เริ่มเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ครับมันอยู่ใน plan อยู่แล้วครับเพราะว่าเราคุยกันว่าบ้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
บ้านเสร็จปุ๊บงาน
อือฮึ
แล้วก็วันที่เรารู้สึกว่าเออเนี่ยเราจะจัดแล้วก็จะจัดเพราะท้ายสุดแล้วทุกวันนี้ครับก็คือเราแต่งงานกันแล้ว
ค่ะ อือฮึ
แค่อาจจะยังไม่ได้จัดงาน celebration เฉยๆ
ใช่ในบ้านตอนนี้ค่ะบ้านกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่ชิน
ใช่ ทุกอย่างน่าจะเสร็จประมาณเมษาครับ
ใกล้หรือยัง
อืม
ที่ plan ตาม plan นะครับหมายถึงว่าตอนนี้มัน late มานิดหน่อยแต่ว่าถ้าตาม plan ที่คุยกันล่าสุดคือตอนนี้ก็ดำเนินการตาม plan ต่อเนื่องมาเนี่ยน่าจะเมษาเมษาครับเมษาเดือนสี่ครับเดือนสี่
อืม
ใช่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 
จริงจริงๆพอพออ่าเรื่องไอ้เรื่องวันฉลองมันถูกโยกไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่แบบมันจะเล็กลงไปไหมแล้วก็กลายเป็นว่าแบบหายไปเลยหรือไม่ต้องมีก็ได้ในมุมของเราเองเพราะเราก็แต่งอ่าจดทะเบียนจดจดทะเบียนแล้ว
ผมว่า คำถามนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับ จะมีหรือไม่มีนะ เพราะว่าท้ายสุดแล้วอะถ้าเราอยากมีเราก็มีอยู่แล้วนึกออกไหมครับ
เมื่อไหร่มันก็ได้
ใช่แล้วท้ายสุดแล้วอะครับ ด้วยความที่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดสำหรับผมนะครับ แล้วผมว่าสำหรับลี่เองด้วยคือ การที่เราเลือกที่จะอยู่ด้วยกันแล้ว แล้วก็จดที่อยู่ด้วยกันแล้ว แล้วก็กำลังสร้างบ้านและอนาคตไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วการจัดงานเนี่ยมันเป็นเหมือน celebration มากกว่า ที่จะเป็นการเอาสองคนมา บอกทุกคนนะว่าฉันเป็นสามีภรรยากันแล้วเพราะท้ายสุดแล้วทุกวันนี้ทุกคนทราบใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วคืองานมันคือเราจัดเพื่อที่จะ celebrate อันนี้ให้คนอื่นด้วยซ้ำ
อืม
จริง ๆ แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไม่อยากจัด
ค่ะ
อยากจัดครับ อยากทำอยู่แล้ว แต่แค่เราต้องดูตาม plan ของสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่จำเป็นจะต้องทำณตอนนี้
อือฮึ
มากกว่า ผมว่าตรงเนี้ยมันมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อืม
ครับ
กับ แพลน ชีวิตคู่ค่ะ พี่ พี่ชินมันเป็น
ใช่เออก็ บ้านเสร็จ สร้างครอบครัว สร้างอนาคตด้วยกัน อ่าวันหนึ่งอยากมีลูกไหมอยากมีทั้งคู่อยู่แล้วครับ ทั้งคู่จริงๆลี่รักเด็กมาก แล้วก็ทุกวันนี้ก็คือลี่ติดหลานมากแบบติดหลานมาก ถ้าใครตามโซเชียลมีเดียลี่จะเห็นหลานตลอดเวลาคืออยู่กับหลานตลอดอ่าวันไหนที่ผมแบบไม่ว่าง แล้ววันไหนเขาว่างว่างไม่ตรงกัน เอาละเออะเอวาไปหาเอวาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น ส่วนตัวผมเองก็อยากที่จะ ส่งต่อให้กับ อีกชีวิตหนึ่งนะเราเรารู้สึกว่า เราเคยเห็นน้องเราตั้งแต่น้องตอนเด็กๆอ่ะแล้วเราแบบโตแล้วอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งเรามีเราก็อยากที่จะแบบเลี้ยงดูดูแลให้เต็มที่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ก็น่าจะเป็นตาม step แหล้วครับ เข้าอยู่บ้าน แล้วก็ทำในสิ่งที่ต้องทำไปเที่ยว แล้วก็ก็ plan อยากจะมีลูกด้วยกันอยู่แล้วครับ ใช่ใช่ใช่แต่ว่าปีนี้จริง ๆ คือโฟกัสจริง ๆ เพราะว่าลี่เองก็ คุยกับผมว่า เธอเราอยากแบบโฟกัสงานนะ
ค่ะ
แล้วก็เราอยาก เที่ยวด้วย เพราะว่ารู้เลยว่าถ้าวันหนึ่งมีลูกอ่ะ ทุกอย่างมันจะทุ่มหมดเลยอะครับ มันหมายถึงว่าเวลาเราที่เราว่างหรืออะไรก็แล้ว แต่เราจะทุ่มให้ลูกเราจะทุ่มให้ลูกกันแน่นอนทั้งคู่เลยนะ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่า เออเออเอออยากเที่ยวด้วยกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
จดทะเบียนแล้ว กระเป๋าเงินล่ะคะพี่ชิน
กระเป๋าเงินก็ เอาดีๆนะ มันก็รวมมาตั้งนานแล้วนะ
อ้าวเหรอ
ก็เหมือนที่อยู่ในคลิปลี่เลยฮะ เงินลี่คือเงินลี่ เงินผมคือเงินลี่ฮะมันไม่ได้คิดอะไรมากฮะ
อ้าวเหรอ
มันไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เพราะว่าท้ายสุดแล้วก็คือ
อา
ทุกอย่างทุกวันนี้ทั้งคู่นะครับไม่ใช่แค่ผม
อืม
ก็ทำเพื่อสร้างอนาคต
อืม
ทำเพื่อบ้านที่เรากำลัง ทำกันอยู่ ต้องบอกว่าบ้านก็ใช้แรง การหาเงินค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่เราทำกันทุกวันนี้ก็คือเพื่อให้บ้านมันเสร็จสิ้นออกมาด้วยดี แล้วก็ตาม plan ที่เราตั้งใจกันไว้ แล้วก็ทุกอย่างทุกวันนี้เราก็ทำด้วยกันครับ แต่ว่าก็ก็จะมีอะไรที่เราเก็บไว้เพื่อที่เราอยากใช้กับตัวเอง ตัวลี่เองก็จะมี pocket ตรงนั้นด้วยเหมือนกัน แต่ว่าท้ายสุดแล้วอ่ะ main หลักคือร่วมกัน
ข้อดีของการให้ภรรยาเก็บเงินคืออะไรคะพี่ชิน
เราไม่ใช้ครับ แต่ส่วนตัวผมเป็นคนไม่ค่อยใช้อยู่แล้ว
อ่าไม่ไม่ใช่เขาไม่ให้ใช้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาจริง ๆ นะลี่ทุกวันนี้นะ ยังบอกว่าเธอ เธอจะซื้ออะไรให้ตัวเองเธอก็ซื้อบ้างเถอะ
เออ
เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยซื้ออะไรให้ตัวเองอยู่แล้ว ผมจะแบบใช้เงินกับแบบกินข้าวอ่ะ หลัก ๆ เลย เอาดีๆนะ สิ่งที่ผมใช้เยอะที่สุดนะ คือดูหนัง
อืม
เป็นคนชอบดูหนัง แล้วก็แบบเหมือนที่บ้านก็เลยจะจัดแบบ system ที่เอาไว้ดูหนังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึๆ
ก็จะไปทุ่มกับอะไรอย่างนี้มากกว่า
ซึ่งเขาก็ไม่เคยบ่นเรากับเรื่องอะไรแบบ
ไม่บ่นลี่ไม่เคยบ่นเรื่องการใช้เงินของผมเลย เพราะว่าเขารู้ว่าผมค่อนข้างมีสติกับการใช้เงินพอสมควร
แล้วพี่ชินล่ะคะบ่นเขาบ้างไหมคะ <chuckles> เราจะช็อป
ไม่ครับ
ปิง
ผมนะ ผมจะพูดกับลี่เสมอว่า เธอน้ำพักน้ำแรงเธอ เธอมีสิทธิ์ในการตัดสินใจในการใช้มันในแบบไหนก็ได้ที่เธออยากใช้ ถ้ามันไม่ลำบากตัวเราและครอบครัวเธอ
ค่ะ
เธออยากจะช็อป เธออยากจะซื้อ เธออยากจะทำอะไร นั่นคือเราภูมิใจและเรา support เลย เพราะว่ามันคือการเติมพลังให้ตัวเอง เพราะผมรู้ว่าลี่ทำงานเก่งมาก แล้วก็หาเงินเก่งมากครับ เพราะฉะนั้นจะไปเบรกเขาอะมันไม่แฟร์
อา <chuckles>
มันไม่แฟร์จริง ๆ มันไม่แฟร์เลย เขาอุตส่าห์ตั้งใจโฟกัส เหนื่อยทุกอย่างนอนน้อยเพื่อที่จะหาเงินเยอะๆอะเราจะไปเบรกเขาแบบเธอ เธอจะช็อปทำไมเธอเก็บ มันไม่แฟร์สำหรับเขาครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำพักน้ำแรงเขาครับ
อือฮึ ล่าสุดไปสัก tattoo
อ๋อครับ นิดหน่อยฮะ ไปเติมไปเพิ่มมานิดหน่อย
ค่ะ
เพื่ออันนี้อ่ะให้ตัวเองแต่ว่าอันนี้เป็นของขวัญที่น้องสาวให้ครับ น้องสาวโซฟี่เป็นคนช่วยดีไซน์แล้วก็แล้วก็ทำให้ครับ ยังไม่เสร็จครับ
อะฮะ
ยังไม่เสร็จก็หนึ่งสองเดี๋ยวจะมีอีกนิดหน่อย
บางคนภรรยาจะห้ามมากเรื่องสักอะพี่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 ชิน
ลี่เคยพูดไว้ว่าเมื่อก่อนนะลี่ไม่ค่อยอยากให้ทำแต่ว่ามันไม่ใช่อะไรหรอกทุกวันนี้ก็คือมันจบกับทุกเรื่องแล้วไงครับ มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องภาพลักษณ์หรือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้ว ผมว่ายุคนี้ generation นี้มันเป็น generation ที่ไม่ได้มองเรื่องพวกนี้แล้วสักเท่าไหร่ ผมว่าหนึ่งคือเราก็เป็นนายตัวเอง
ค่ะ
นะครับเราผมว่าเมื่อก่อนนะมันคือความที่ถ้าจะรับข้าราชการ หรือไปทำงานบริษัทหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะดูเรื่องภาพลักษณ์ใช่ไหมครับ
อืม
แต่ผมรู้สึกว่าทุกวันนี้มันมีหลาย ๆ อย่างที่เราเห็นนักธุรกิจหรือคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมาก ๆ เลย สักเป็นตัวก็มี เพราะฉะนั้นนะผมว่ามันมีตัวอย่างหลาย
อืม
ๆ ตัวอย่างที่ทำให้มันไม่เกี่ยวแล้วครับ แล้วก็ท้ายสุดแล้ว body เรา
อืม
body เราความสุขของเรา แล้วก็ทำให้เรา inspire หรือมีความสุขของเรามันก็แล้วแต่บุคคลครับ
อืม
ส่วนตัวไม่ได้อยากจะแบบโอ้โหมานั่งเถียงนะว่าสักมันดีหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าอันนี้คือแขนผม
อืม อืม
ผมจะ ทำอะไรกับมัน
อืม
ก็เป็นสิทธิ์ของผมเพราะฉะนั้นเนี่ยลี่ก็ให้เกียรติตรงนั้นแล้วก็ลี่ก็
อืม
ลี่ชอบด้วยซ้ำลี่บอกว่าสวยเธออันนี้สวยเลยแบบดีไซน์สวยเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็ดีฮะดีใจฮะที่สิ่งที่เราชอบเขาก็ชอบด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แต่ท้ายสุดแล้วผมว่าลี่เองก็ทุกวันนี้ก็คือเราอยู่กันแบบนี้แล้วเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ
นานไหมคะก่อนที่เขาจะแบบเปิดใจ
จริงๆไม่หรอกครับจริงๆแล้วลี่แค่กลัวว่ามันจะเยอะเกินไปแล้วก็ลี่กลัวว่ามันจะไม่สวยแล้วเราจะไม่ happy กับมันในระยะยาว ลี่กลัวว่าพอผมทำไปแล้วมันอยู่บน body เราแล้ววันหนึ่งเราจะเบื่อมัน เราจะแบบไม่ชอบมันแต่ก่อนหน้านี้ผมสักตรงแขนไปแล้วอันนึงอันนี้ก็ประมาณ สี่ห้าปีแล้ว
ไม่คิดว่าชินโต
ก็อันนี้ไม่เป็นสิงโตครับก็ไม่ไม่ไม่ได้เบื่อเพราะฉะนั้นก็เลยแบบลี่ก็รู้แล้วว่าถ้าเราเลือกจริงๆอ่ะก็ไม่เบื่อครับใช่ใช่
ค่ะ
ขอบคุณครับ ได้ครับ
สวัสดีครับชาคริตแย้มนามนะครับ ขออวยพรสวัสดีปีใหม่ให้กับแฟนๆ TOP DARA นะครับผม Happy New Year แล้วก็ขอให้ปีนี้นะฮะปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีขึ้นของทุกๆคนนะครับ อะไรที่ผิดพลาดมาหรือว่าเจอเรื่องร้ายๆมา ก็ขอให้ผ่านพ้นไปและใช้มันเป็นบทเรียนนะครับผมและสำหรับปีนี้เนี่ยก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองความสำเร็จสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ